สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้า มื้อนี้มาบ้านแวบมาบ้าน กำลังสิขุดคุ้มปลูกต้น มะเขือ เบี้ยมะเขือ น้อย ทางพุ่นก็สิเป็นบักพริก เนี่ยบักฮุ่งปลูกไว้ก็บ่เป็นหมาก เป็นใบเหลืองๆจังซี่ล่ะ บ่ค่อยงามปานใด มีแต่เบี้ยน้อยๆแน่ๆ ว่าใหญ่ปานใด สิใหญ่ รออีกดนอยู่จังสิใหญ่ ซื้อเบี้ยมาเป็นแผงมาเลย ต้นน้อยๆหนึ่ง มีผู้ซอยมาขุดซอย ว่าง่วงนอน ยังบ่ได้ลงเวรมายังบ่ได้นอนอยู่ มาขุดซอย ว่าขุดจักหน่อยจังสิไปนอนว่าซั่น ปลูกต้นบักฮุ่งอัน ฮอลแลนด์กับปลูก ต้นบักฮุ่งยังกับปลูกหักบ่ใหญ่บ่งาม สวัสดีจ้า ได้เหงื่อแล้ว ขุดคุ้มปลูกกัน มะเขือ ว่าเอาคุ้มใหญ่มันบ่ มันใหญ่แล้วมันจังสิทน ห่างจากหน่อยทีหลายเก็บบ่ได้ยามมันใหญ่ เข้าไปเก็บบ่ได้ ขุดคุ้มแล้วมาเอาต้นไปปลูก ดันก้นขึ้น ก็สิได้แบบนี้ ยกขึ้นเลยก็ได้เนาะ ยกขึ้นเลยก็ได้ ดันซอยในจักหน่อยมันสิ ตาย เอาไปเทื่อละหาต้นก่อน อย่ามันเหี่ยว แดด ไปเตรียมไปปลูก เดี๋ยวมันใหญ่จังหน่อยจังมาซ่อมขุมกับเอา ขี้งัวมาใส่ ปลูกยังบ่เบิดจ้าแต่ว่า รอเสียหญ้าอีกก่อน รอเกี่ยวหญ้าออกอีกก่อน รดน้ำแล้ว รอติดตามตอนมันใหญ่เนาะ ต้นพะยูงมันล้มแต่ว่ามันบ่ตาย เอ็นไปทางบ้านพุ่น บอกให้สามีตัดออกกับบ่ตัดหวงไว้ หักต้นไม้หลาย ไปเล่นหยังมา หิวน้ำติบัดนี้ โอ้ยหนาน้องมิ้นเป็นหยังนั่นน่ะ ว้ายหนาเสียโฉมแล้วบัดนี้ เอาเทน้ำให้น้องพุ่นน่ะเป็นหวัดน้องมิ้นเป็นหวัดระวังติดหวัดน้ำน้องอีกเด้อ กีวีนะกีวีเพิ่งหายดี แม่ก็เพิ่งหายดีเป็นหวัดเป็นไอว้ายเทหลายโพดกินบ่เบิด เอากินกิน กินให้หมดนะใครเทเท่าไหร่กินให้หมด สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้า มะเขือที่ปลูกไว้รอบก่อนเนาะมาถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งตอนใหญ่ ใหญ่จักหน่อยแล้วตะเกาเบี้ยน้อยๆบัดนี้ใหญ่ล่ะ ข่าบักพริกบักเขือ ดอกแค่ มื้อนี้เอาผักเมกกับเอามังคุดมาปลูก มังคุดกับผักเมกมาปลูกมังคุดเพิ่งปลูกได้ต้นหนึ่ง เหลือสองต้นเอามังคุดมาปลูกสามต้น ผักเมกกับสามต้น ขุดขุมได้ขุมหนึ่งอีกสองขุมขุดขุมยังบ่ได้ อันนี้ผักเมก กินกับลาบกับก้อยเนาะ สามต้น สอง สาม ผักแป้น แปลงผักแป้น ผักขา ผักขาตึงเพิ่งตัดกิ่ง มันสูงแห้งเพิ่งตัดกิ่งลง มันจังเก็บง่าย แล้วก็ต้นบักฮุง นี่ละสวนของเฮา ปลูกมังคุดไว้น้ำอันก่อกล้วย มันจังซุ่ม ลองเบิง ปลูกแล้วเทิงทุเรียนเทิงมังคุดตายเบิด บัดนี้ลองมาปลูกข้างกกกล้วยเบิงมันสิเป็นจั่งใด ปลูกบักทั่วพร้อมจ้ามื้อนี้ บักทั่วขุมดำๆนี่ละเพิ่งปลูกเพิ่งหดน้ำแล้ว เดี๋ยวหญ้าจังเสียอีกที่หนึ่ง ค่อยๆเสียหญ้าไป ปลูกไว้ก่อน ขอให้ได้ปลูกไว้ก่อนนั่งเสียหญ้าน้ำก้น เดี๋ยวไปเบิ่งต้นมังคุด ไม่แค่ปลูกได้แล้วต้นหนึ่ง นี่ ปลูกแล้วต้นหนึ่งข้างกอกล้วยเลย หดน้ำไว้ กอกล้วยของเฮา หญ้ากะตัดใบมันไปขาย คนมาสั่งกะขาย ถ้ามีใบกล้วย พี่กะหดผักซอยแม่เพิ่งเสร็จ สวัสดีครับลูก สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พ่อกับลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อเป็นคนขุด <laughs> ขุมขี้ตมเต็มเสื่ออยู่ <laughs> ขุดขุมมังคุดลูกก็เป็นคนหดให้ ซอยกัน คนละไม้คนละมือ เอาไปใส่ต้นมังคุดให้แม่แล้ว ขุนอีกสองขุม พาท่านผู้ชมไปเบิ่งพ่อขุดอีกสองขุมอยู่ใส่ลูก นี่ <laughs> เอาเปิดน้ำใส่อยู่ เปิดน้ำใส่อยู่ ขุดไปเรื่อยๆ มันแข็ง ยังบ่ได้ นี่อันหนึ่ง ยังบ่เลิกปานใด รออีกจักหน่อย กำลังขุดให้มันได้ที พอยังอันนี้ จะได้จัดการปลูก ทำการปลูกเลยจ้า แกะถุงออกก่อน ตั้งลงเลย เงากอกล้วยเฮานี่ละ เดี๋ยวสิเอาดินเฟืองเน่ามาเทลงเลยบัดนี้ ดินเฟืองเน่า ดำดีตะนาย คุที่สอง พอบ่ เอาดินนี่โปกเลยบัดนี้ เอาดินนี่โปกบัดนี้พอละละ มันสิเข้มโพด เหลืออีกต้นหนึ่ง ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวแม่แค่ขออนุญาตไปปลูกอีกต้นหนึ่งก่อนจ้า ขาตั้งกล้องลืมเอามานำ เสร็จแล้ว ครบ3ต้นแล้ว 1 2 3ลืมทายอันนี้ มะเขือเทศให้ท่านผู้ชมเบิ่ง มะเขือเทศหรือว่ามะเขือเครือ ดกดก มีทั้งพันธุ์ใหญ่ พันธุ์ใหญ่กับพันธุ์อัน นี่ ตำบักหุ่งแซ่บ ตำบักหุ่งก็มาเก็บเอาอยู่นี่ละ สดสด อันนี้กับ ต้นพะยูงมะพร้าวน้ำหอม หน่อไม้ฮวก หน่อไม้ฮวกมีหนอละตินั่น หดน้ำหดน้ำแล้วหนอมันได้ขึ้น บ่ หน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่สองต้น สอง เกิดหนอละบัดติ โอ้ยมันสิเลี้ยวเห็นอยู่ติมืดปานนี้โอ้ยพี่เดนอ ท่านผู้ชมสิเห็นบ่นอ นี่ละนอมันตาโอ้ยมืดมืด นี่นอมันเกิดหนึ่งนอ มืดมืดมืด <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมจ้าขออนุญาตไหวมือเดียว หมุดอยู่ใต้ต้น นี่ ตอนเย็นของเราเหงื่อไหลไข้ย่อย อันมีแต่ล่มได้มือนี่แต่ว่าหัก ฮ้อน เพราะว่าเฮ็ดเวียก ต้นบักพร้าวพันเตี้ยน้ำหอมพันเตี้ยมันคือจังสูงแล้ว มันสิเป็นหมากให้เข้าบ่เนี่ย น้ำหอมพันเตี้ยผัดว่า นักปลูกพะยุงไว้พี่เลือกแทนมองนี่ หน่อไม้ไร่ต้นหน่อไม้ไร่หน่อไม้ห่วงมาแต่อันข้ามม่วง ปฏิกเพิ่นเพาะช่ำไว้ให้ กีวีก็ดึงสายยางซอยพอ ย่านต้นไม้ย่านสายยางมันทับต้นไม้ หน่อไม้ฮวก พอกีวีกำลังหดให้ คนเด ท่านผู้ชมก็บ่ค่อยเห็นหรอกเนาะ มันครึ้มนะสิรอดบ่นี่คือเป็นใบแห้งๆติดบ่
ติด
บ่ ผัก อีเลิศ ใบชะพูหรือว่าผักอีเลิศ หดต้นหน่อไม้ให้ในเด้อให้มันเกิดยอ แกงกินแซ่บๆฮ้อนๆคือสิแซ่บ หน่อไม้สด บรรยากาศบ้านเฮาก็เป็นจังซี่ล่ะจ้า หมกมุ่นอยู่แต่น้ำสวนอยู่นี่ล่ะโอ้ยสายยางพันกันก็ดึงไปบ่ได้แล้วเนาะ หั่นน่ะมันคล้องต้นกล้วยไว้อยู่นั่น มันก็มาสิดึงไปได้ มะเขือเทศเฮา มะเขือเทศหรือว่ามะเขือเครือ ผักคันฮุงหนึ่งกินแซ่บผักกันนี่ ผักคันฮุงหนึ่งกินแซ่บพวกนี้ต้นมันหักแต่ว่ามันบ่ตาย เนี่ยเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ต้นหักแล้วบ่ตายเสย มีชีวิตรอด <laughs> นั่นนะ มันพากลางเลยเนี่ยหักพากลาง หักพากลางเลยแต่ไม่ตายคุณนะ เอียงไปยังคุณ เอียงไปยังสิ เนี่ยเก็บกินยอดเสย เอาต้นกล้วยต้นนี้คือซ้ำกีวี เฮ้ยหน่อยหน่อยซ้ำกันเลยแต่เบิ่งกล้วยสีใหญ่ก่อนแต่เบิ่ง กล้วยสีใหญ่ก่อนกีวีแล้ว สิปีใหม่แล้วโควิดก็ เริ่มระบาดมาอีกแล้วก็ ขอให้ท่านผู้ชมรักษาสุขภาพเนาะจ้าเนาะ ปีใหม่ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเนาะ มีความสุขตลอดปีและก็ตลอดไปสำหรับท่านผู้ชมท่านใดรอชมบ้านอยู่ก็รอก่อนเนาะจ้า ช่วงนี้ก็ยังบ่ได้เข้าที่เข้าทาง เสร็จจากงานแล้วก็ไปงาน ศพมา ยากงานยากหยังเนาะแล้วก็มาเจอโควิดอีก ก็รออีกสักพักเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปชมบ้านช่วงนี้ก็ชมบรรยากาศบ้านเฮาไปก่อน คลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชม สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้าบ๊ายบาย